สนับสนุนโดย กาแฟซอวอคอฟฟี่พลัส28 กาแฟสำหรับคุณและคนที่คุณรัก ผลิตภัณฑ์ดูแลฟันปลอมโพลีเดนต์ครัวไทยต้องไฟแรง ใช้เตาแก๊สและเครื่องดูดควันลัคกี้เฟลม
เขาบอกว่ายุคนั้นเนี่ยนักแสดงต้องเขาเรียกอะไรตากดำมาก
โอ้โฮ
สิ่งอำนวยความสะดวกไม่เหมือนสมัยนี้
ใช่
ใช่ค่ะ
เทคโนโลยีไม่เหมือนสมัยนี้การบริหารจัดการก็ไม่เหมือน
ใช่ ถูก
ใช่
สมัยนี้
ต้องค่ะนักแสดงแต่ก่อนไม่สบายเหมือนเด็กรุ่นนี้นะคะ
ยิ่ง
หน้าผมก็ต้องทำเองค่ะมีใ
อ๋อเหรอฮะ
แต่งหน้า
ช่ค่ะ
ไม่มีช่าง
ทำผมเองเสื้อผ้าก็เอาไปเอง
ไม่มีค่ะกองถ่ายไม่มีช่างหน้าช่างผม
เสื้อผ้าก็หาเอง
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 เอาแล้วใครสมมติจด continue ว่าไอฉากนี้
จดเองค่ะ
จดเองค่ะ
จดเอง
เสื้อตัวนี้เล่นเรื่องนี้นะยังอย่าเพิ่งเอาไปไหนนะเพราะเดี๋ยวมีถ่ายต่ออีกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เพราะอีกวันนึงอื่นมันอาจจะมา
ใช
ฉากที่
่
ใช่
ต่อจากฉากนี้
ใช่
ใช่ค่ะไม่มี
อ๋อโอ้
พี่เลี้ยงไม่มีผู้จัดการส่วนตัวไม่มีใครมา
ทุกอย่าง
มีเรียนการแสดงไหมมี acting coach ไหม
ไม่มีค่ะเรียนจาก
ไม่มีค่ะ
คุณต้องเล่นให้ได้
ผู้ก
เขา
เอง
ำกับสอน
ทำอะไรก็ทำ
อ๋อผู้กำกับสอน
แล้วผู้กำกับตอนนั้นเก่งๆเนาะ รุ่น
ใช่ รุ่น
บรมครู
ใช่
ได้ยินว่ารุ่นนู้นมักจะดุ
เก่ง บางคนดุมากแต่เราไม่เคยโดนดุเลยค่ะ
แต่เราไม่เคย
เขาก็จะเอ็นดู
เวลาล่ะครับถ่ายเลิกดึกไหมฮะ
ก็ถ่ายสว่างสว่างแล้วก็บางทีบางครั้งเนี่ย
พี่อีทนี่ ก็มันจะเป็นกลางวันคิวหนึ่ง
ขับรถ3จังหวัดในวันเดียวกันน่ะกลางวันอยู่โคราชกลางคืนมาถ่ายที่กรุงเทพเสร็จตี 5ขับไปต่อเพชรบุรี
คือไปถึงกองถ่ายก็พร้อมแล้ว
ใช่
นี่เรื่องเดียวกันหรือ
ไม่คิว
ไปเล่น
คนละเรื่องค่ะ
หนังคิวหนังจะเป็นอย่างนี้ค่ะกลาง
อืม
วันเรื่องหนึ่งกลางคืนเรื่องหนึ่ง
กลางคืนเรื่องหนึ่ง
ปกติอันนี้คือปกติ
ใช่อันปกติค่ะ
ใช่แล้วขับเองขับรถเองไปคนเดียวดุยๆ
เช้าถึง6 โมงเย็นจะเรื่องหนึ่งแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็จะถ้าคิวกลางคืนจะนัด2
อ๋อ
ทุ่ม2 ทุ่มแล้วก็จะไปเลิก6 โมงเช้า
อ๋อมิน่าผมถึงได้ยินว่า Guinness World Record คุณสมบัติเมธานี
นั่นแหละนั่นแหละ
เล่นหนังมากที่สุดในโลก
เยอะ ใช่จริงเล่น
ใช่ใช่
ซัดไป
กันเป็นร้อยๆ 400-500
400-500 เรื่อง
ใช่ค่ะ
ใช่
เพราะว่ากลางวันถ่ายเรื่องกลางคืนถ่าย
นั่นแหละ
ถูกค่ะ
เรื่องเช้าอีกวันไปอีกเรื่อง
ใช่ ได้ชีวิต
ได้
ได้ธรรมดา
ดาราไทยเป็นเช่นใช่
ได้ทำไมนอนไม่เป็นเวลา
คือถ้างั้นจริงๆเราก็ต้องมองว่าสองท่านที่อยู่ในอาชีพนี้ทำลายสุขภาพตั้งแต่อายุ
อู้ใช่
ใช่ค่ะ
ยังน้อยถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่เราอายุยังน้อยเราก็ไม่รู้สึกไงคะรู้สึกมันยังแข็งแรงอยู่ง่วงก็เดี๋ยวหลับไปงีบหนึ่งก็โอเคตื่นขึ้นมา สะบัดหัวสะบัดอะไรอีกหน่อยก็ทำได้แล้วทำได้แล้วก็ไม่รู้สึกเพลียเพลียแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย
ถ้าลองนึกย้อนไปนอนสักวันละกี่ชั่วโมงครับ
พี่อีทจะไปหลับที่กองที่กองถ่ายมากกว่าระหว่างที่เขาจัดไฟ
ระหว่างที่เขาจัด
เขาจัดไฟเรานอน
ค่ะนอนได้สามารถนั่งหลับตรง
จัดไฟหรือฉากนี้
แต่งตัว
นั้น
ไม่มี
เรียบร้อยรอนอนรอเลย
นอนหลับตรงนั้นได้เลย
หรือฉากนี้ไม่มีเขาถ่ายคนอื่นก็อะไปงีบนิดหนึ่ง
อ๋อใช้นอนเป็นระยะระยะแบบนี้
อย่างนั้น ใช
ใช่เดี๋ยวเขาก็มาเคาะๆๆเรียกแล้วยุคนั้นก็แบบ
่
แผ่น reflect มันจะใหญ่มากเลยค่ะรู้มันสะท้อนแสงใส่เราเนี่ย
สายตาก็จะ
แทบจะแผดเผาเลยค่ะ
โดนทำร้ายไม่ซอฟต์เหมือนสมัยนี้แสง
เออ บางทีไปถ่ายกลับมาเนี่ยจมูกไหม้เลยค่ะ
ใช่
ด้วยแสงไฟกองถ่าย
ด้วยแสงไฟแกงแสงแดดไง
อยู่อย่างนั้นหลายปีไหมครับ
หลายปีนะคะพี่อีทก็เล่นหนังอยู่10
หลายปีค่ะ
สมมุติเล่นตั้งแต่18
กว่าปี
20
18ใช่18แล้วก็
20
ค่ะ
เริ่ม
จน 20
ไปมีครอบครัวแล้วก็ลดงานเมื่อไหร่ฮะ
ใช่ค่ะ
พี่อีทแต่งงาน2525ค่ะแล้วก็หายไปเลย10ปี
ไปเป็นแม่บ้าน
ไปเป็นแม่บ้านแล้วก็กลับมาอีกทีมาเล่นบทแม่พอดี
อ๋อโอเคอันนี้ก็คือ
ค่ะ ค่ะอีก step หนึ่ง
ถอนตัวไปแต่งงาน
ใช่ค่ะ
ยุคนั้นดาราต้องไม่ให้ใครรู้ว่ามีแฟนไหมครับ
ใช่เขาเป็นอย่างนั้นกันแต่ตอนที่พี่อีทเห็นพวกพี่ๆเขาต้องปิดต้องบังอะก็เคยคิดว่าเอ๊ะทำไมต้องปิดล่ะเขาพี่อีทมีความรู้สึกว่าความรักน่ะมันเป็นสิ่งดีงาม
เดี๋ยวแฟนคลับรับไม่ไหวอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่อะพี่อีทคิดว่ามันเป็นสัจธรรมของชีวิตถึงเราไม่มีแฟนวันหนึ่งความนิยมมันก็ต้องเสื่อมถอยเป็นธรรมดา
ถึงคุณจะเป็นยังไงคุณก็ต้องเสื่อมอยู่ดีมัน่ทุก
ใช ใช่ค่ะคุณ
ใช่
อย่างมัน
ไม่มียืนหนึ่งได้ตลอดใช่ไหมคะเมื่อเวลาเปลี่ยนกายสังขารเปลี่ยนแต่ว่าเมื่อชะตาชีวิตเราถึงหน้าที่ที่ต้องแต่งงานมีครอบครัวเราก็ต้องไปทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุด
อันนี้มองแบบเด็กสมัยใหม่เลย ในยุคนู้นนะ
อาค่ะ
ใช่ๆ
แต่คนอื่นอย่างน้าแอดสมบัติเงี้ยแกก็เล่าแบบว่าต้องปลอมตัวไปเยี่ยมลูกเงี้ย
ค่ะโอ้โอ้สงสาร
ต้องปลอม
น่าสงสาร
นะ
เป็นคนขับรถอะค่ะ
เออ
น่าเห็นใจ
อย่างงั้นใช่
ฟังแล้ว มันเศร้าจังเลยอะ
แต่นั้นเขาพระเอกอันดับหนึ่งนางเอกอันดับหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็จะต้องปิดบัง
ก็ต้องแลกด้วยความเขาเรียกอะไรชีวิตส่วนตัว
เออ
ใช่เพราะว่าค่านิยมของคนดูตอนนั้นน่ะเขามีความรู้สึกว่า
เนาะ
พระเอกนางเอกต้องไม่มีแฟน
นางเอกพระเอก ต้องไม่มีแฟนเวลาเขาดูหนังที่เล่นเขาก็จะมีความรู้สึกว่า
ไม่อินไม่อิน
ก็แต่งงานแล้วอะก็
อืม
ไม่อิน
มีลูกแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย
เหรอเออแต่ พี่อีทไม่คิดอย่างนั้นเลย
ใช่ เขาจะไม่อินสิ
แล้วของพี่โยมีลูกตอนไหนครับอายุประมาณ
26ค่ะ
26
26 26มีก่อนเขา
ใครมีก่อนพี่อีทก่อน
อุ๊ยคนนี้สิคะ
นั่น
เผลอๆไปนิดนึง
คนเนี้ยที่ถูกลือว่าเป็นทอมอะนะคะท้องกว่าดิฉันตั้ง10ปีนะคะ
<chuckles>
<laughs>
<laughs> ก็หยุดแสดงไปพักหนึ่งเลี้ยงเขาอะค่ะแล้วก็กลับมาแล้วก็เริ่มเป็นยุคละครเฟื่องฟูแล้วค่ะหลังจากนั้นก็เล่นละครมาจนวันนี้
นั่นคือความเปลี่ยนแปลงที่เวลามันเปลี่ยนแล้วก็ต้อง
ใช่อะค่ะเห็น
ใช่
มีความเสียดายไหมครับความดังอะไรเหล่านี้
ไหม ไม่เลยสำหรับ
มีไหมฮะ
ไม่ก็ยังดังอยู่ค่ะ <laughs>
นี่ <laughs> แต่พี่อีทไม่เสียดายค่ะ
<laughs> หรือเคยคิดไหมครับว่าเราจะกลายเป็นผู้สูงอายุแบบไหนลักษณะเป็นยังไงตอนนั้น
ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดนะคะเพราะพี่อีทจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้วาดฝันกับอนาคตชีวิตให้เป็นไปณปัจจุบัน
ทำวันนี้ดีที่สุดอะ
ถ้าปัจจุบันดีวันหน้าดีแน่นอนพี่อีทจะโกรธให้น้อยอภัยให้มากในหนึ่งวัน
ไปเรื่อยๆ
หนึ่งวันวันนี้ทำอะไรที่เป็นการดูแลสุขภาพบ้างครับ
พี่อีทนอนหัวค่ำตื่นเช้า
นอนกี่โมงครับ
นอนปกตินอน 2 ทุ่มแต่ถ้าเวลากลุ้มใจนอน 6 โมงเย็นเลยค่ะ
โอ้โหนอนเร็ว
เออปัญหาที่หนักก็จะเบาจะคลายเรื่องใหญ่
นอนเร็ว นอนจนเนื้อหนักไปหมด <laughs>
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 นอน6 โมงเย็นน่ะเอาดี
มีความ
โทรไป
บาง
สุข
บางทีถึงงงเงีย <laughs>
คนยังไม่ได้กินข้าวเลยมื้อเย็น
อ๋อพี่อีทจะกินมื้อเย็น 4 โมงเย็นไงคะพอหลัง 6 โมงเย็นจะไม่ทานอะไร
อ๋อกินเร็ว ตื่นกี่โมงครับ
ตื่นตี 5ค่ะบางทีเคยไปนอนบ้านโยตื่นตี
อ๋อ
4โยบอกตื่นมาหาพระแสงเลย <laughs>
<laughs> กำลังหลับสบายเลยรู้ตื่นมาทำไม <chuckles>
แต่ก็นอนเร็วทั้งคู่เหมือนกันพี่โยก็นอน
ตื่นตี 4
ไม่ค่ะ
พี่โยไม่นอนเร็ว
นอนประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง
ครับ
สี่ทุ่มครึ่ง ห้าทุ่มแต่ก่อนนี้เที่ยงคืนแต่เดี๋ยวนี้มันลดลงแล้วเพราะว่ารู้สึกพออายุเยอะมากขึ้นพอ70แล้วเนี่ย 4 ทุ่มอะง่วงแล้วค่ะ
ตอนอายุเยอะขึ้นเห็นผลพวงของการใช้งานหนักตอนเราเป็นสาวไหมครับ
พี่อีทรู้เลยว่ามันเริ่มเสื่อมแล้วพออายุ50 menopause ละ
มันมีอาการยังไงบ้างครับ
menopause มัน ก็จะอ่อนเพลียง่ายขึ้นร่างกายอยากพักร่างกาย weak แล้วก็พอลุกนั่งมันก็เริ่มแบบโอ๊ยเริ่มมีเสียง
ลุกนั่งอะไรก็ต้องระวังมากขึ้นก่อนพึบพับพึบพับได้อะไรอย่างเงี้ย
มีการออกกำลังกายอยู่ในกิจวัตรไหมครับ
จริงๆถ้าพูดกิจวัตรไม่ได้เพราะว่าพอเรางาน
ไม่ได้ทำต่อเนื่องทุกวัน
ใช
ไม่ได้ทำต่อ่เนื่องทุกวันแต่ว่าพอมีเวลาก็จะนึกถึงสุขภาพเราไว้แล้วก็จะทำได้ก็ทำเพราะว่าพอทำแล้วรู้สึกมันดี
อันนี้คืออะไรโยคะ
ก็เล่นโยคะบ้าง
โยคะตอนนี้โยคะมันดีที่สุดแล้วอะค่ะ
สเตชชิ่ง
แต่พี่อีทจะเป็นผู้หญิงทำงานบ้านเองไงคะซักผ้า
<coughs>
ถูบ้านซักผ้าโอ้โหทำเองหมดเลยฮะ
ถูโอ้โห ทำเองทุกอย่างค่ะมีความสุขมาก
ต้องทานอะไรบำรุงไหมครับ
คือเมื่อก่อนพี่อีทคิดว่าไม่ต้องแต่ตอนนี้ตัวเราพิสูจน์แล้วว่าด้วยอายุที่มากขึ้นทุกอย่างมันเสื่อมถอยก็หาตัวช่วย
ร่างกายทุกอย่างมันเสื่อม
วิตามินทุกอย่างต้องกินค่ะ
สายตามันไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
แคลเซียมก็ต้องกินด้วย
แคลเซียม
ต้องกินเลยอันนี้สำคัญ
วิตามินเสริม
ต้องกินเลยค่ะตั้งแต่ผมตาบอกโยต้องกินนี่นะแล้วกินก็ต้องให้เหมาะกับวัยของเรานะคะไม่ใช่คุณอายุ70แต่คุณไปกิน่ตัวช่วยที่เสริมของวัย30มันก็ไม่
ใช
work แล้วมันก็จะอ่อนไปไม่พอสำหรับเรา
พี่อีทเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกอะไรนะบางคนจะไม่กล้าแต่เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ใช่
เรื่องฟันปลอมเงี้ย
เออใช่ใช่ค่ะ
ฉั นโฆษณาอธิบายได้เลยเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นคนอื่นบอกว่าเฮ้ยอย่าฉันไม่ให้ใครรู้อะไรเงี้ย
ไม่เลยก็ตอนแรกตอนโพลีเดนโทรติดต่อ
คือ ฮะ
บอกว่าคุณดวงใจสนใจไหมคะทางเราอยากให้คุณดวงใจก็หัวเราะเลยแล้วบอกน้องรู้ได้ไงว่าพี่ใส่ฟันปลอมแบบถอดได้
ทำไมพี่ไม่ทำแบบมันถาวรไปเลยอ่ะ
ก็บอก หมอบอกว่าเหงือกพี่อีทเนี่ยมันนิ่มมากแล้วมันจะไม่รับกับการที่เรา
ก็แปลงเยอะเกินไงคะ
ฝัง
หรือแบ่งเยอะ
<chuckles> แปลงเยอะ
หมอบอกว่าแป้งบ่อยไป
แปลงเยอะค่ะ
ก็เลยใส่แบบถอดได้
อ๋อใส่แบบยึดแบบรักษารากฟันไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ค่ะการที่เราใส่ฟันปลอมโดยที่ไม่มีตัวช่วยเลยเนี่ยมันจะมีปัญหาตอนที่ยังไม่รู้จักกับครีมติดฟันปลอมนะคะพี่อีทจะมีปัญหาพอเราเคี้ยวปุ๊บเศษอาหารมันก็จะเข้าไปติดในร่องเหงือกมันก็ไม่สามารถที่จะใช้ลิ้น ดุนให้กลับที่เดิมได้
ไม่นะพ่อผมเป็น พ่อผมเป็น
ค่ะนั่นแหละค่ะคือปัญหาพี่ต้องขอตัวไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปถอดแล้วก็บ้วนเศษอาหารออกถึงจะกลับที่เดิมได้แต่ถ้าใส่ครีมติดฟันปลอมปุ๊บปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเลยเพราะว่าเขาจะไม่เลื่อนมันก็จะกระชับทั้งวันเลยค่ะถ่ายละครเสร็จ4
อ๋อ ทั้งวันเลยเหรอ
ทุ่มเมื่อเราถอดเขาก็จะหลุดออกอย่างง่ายดาย
อ๋อ อันนี้ก็ชีวิตเปลี่ยน
ใช่ชีวิตเปลี่ยนมีความสุขมากบอกกับสามีว่าพ่อแม่นี่มีครีมติดฟันปลอมโพลีเดนเนี่ยพ่อตกกระป๋องแล้วนะเพราะแม่เหมือนพบชายในฝัน <laughs> เพราะมันช่วยเราให้เรามั่นใจเพราะยิ่งพี่อีทแสดงใช่ไหมคะยิ่งเราสมัยนี้ละครจะมาพูดยืดยาดไม่ได้ต้องกระชับต้องเร็ว
อ๋อ
อืม
ต้องพูดเร็วได้
ตอนหลังก็มาเล่นตัวร้ายด้วยมันต้องโชะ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 ถ้าเราฟันปลอมเราขยับเนี่ยเรา
ใช่
เสียความมั่นใจและ
กังวล
ใช่แล้วมันก็เป็นอุปสรรค
ทักษะการพูดจะลดลง
ใช่ใช้เถอะค่ะเขาทำมาให้ใช้แล้วใช้เลย
ใช่
พิสูจน์มาแล้วค่ะ
พักผ่อน ดูแลอาหารดูแล
ใช่
ความเสื่อมของส่วนใดที่
ใช่
ใช่
เจอ
หาตัวช่วย
ใช่ กินวิตามินเสริมบ้างเพราะว่าร่างกายมันดูดซึมสารอาหารไม่ดีเหมือนสาวๆแล้วอย่าง
กินวิตามินเสริมออกกำลังกายบ้าง
ใช่
เงี้ย
ทั้งสองท่านมีโรคประจำตัวไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีค่ะ
เหรอ
จริงค่ะ
ค่ะ
วิธีดูแลจิตใจผมว่าเรื่องใหญ่เลยนะเขาบอกว่าความเครียดเนี่ยพาไปสู่โรคภัยไข้เจ็บมากมาย
ถูกต้องเลยค่ะ
แต่ละคนมีวิธีไงพี่อีทก่อน
พี่อีทจะเป็นคนยิ้มยิ้มอะค่ะยิ้มยิ้ม อะไรก็สมมุติขับรถโดนคนปาดหน้าพี่อีทก็จะอ้าวเชิญค่ะเชิญค่ะจะไม่โกรธจะไม่นั่นเลยชีวิตทุกชีวิตมันมีปัญหามันไม่สวยหรูมันไม่ราบเรียบถ้ามีปัญหาก็คือน่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็จะผ่านให้เห็นทุกข์เป็นธรรมดาทุกข์นั่นแหละเป็นครู
ไม่โกรธไม่โกรธ
เป็นภูมิคุ้มกันให้เราถ้าวันหน้าเจอทุกข์กว่านี้อุ๊ยเมื่อวานนี้ยังผ่านมาได้
แสดงว่าสนใจเนื้อหาเกี่ยวกับธรรมะธรรมชาติเนี่ยด้วย
สนใจด้วยใช่ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าพิสูจน์มาแล้วว่าช่วยได้จริงจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้พี่อีทก็จะฝึกตัวเองว่าโกรธให้น้อยอภัยให้มากอย่าไปยึดติดอย่าไปนั่นนี่นักเลย
ว่าชีวิตจะต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้
แบรนด์เนมจะใช้ก็ได้แต่ว่าใช้ทำไมเปลืองเงินจะตายซื้อมาแพงแพง
ก็เห็นแพงแล้วเวลาฝนตกต้องกอดไว้อย่างนี้ด้วยนะ
แต่ละช่วงของชีวิตเนี่ยมันมีอะไรให้เราสนุกกับมันไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ผิดพลาดหรือสิ่งที่แบบว่าดีหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างสอนเราได้หมดเลย